ลองปัง ลองเหล่า มาหา-นครที่นี่ย่านคลองสาน มาถึงย่านคลองสานทั้งทีนะคะ กับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ จะต้องมาที่นี่เลยนะคะ ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นวิวไกลๆสุดลูกหูลูกตาเลย จากนั้นเราก็เดินเข้าซอยสมเด็จเจ้าพระยาสามก็จะพบกับศาลเจ้ากวนอู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีอายุกว่า สามร้อย ปี บริเวณศาลเจ้ากวนอูนะคะ ในอดีตนะคะจะรายล้อมไปด้วยโรงงานต่างๆ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเหลือเพียงโรงงานน้ำปลาของเฮียยง ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่สามนะคะ
สำหรับเก๋งจีนหลังนี้เนี่ยสร้างประมาณปลายรัชกาลที่สองหรืออย่างช้าที่สุดก็คือต้นรัชกาลที่สามก็ประมาณสองร้อยปีมันเป็นเครื่องแสดงถึงความสัมพันธ์ไทยจีน บ้านหลังนี้เนี่ยมีก็มีบูรณะใหญ่หลังน้ำท่วมใหญ่อันนี้ต้องเรียนว่าได้รับความกรุณาจากกทมให้การสนับสนุนทุกรูปแบบให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็น
แต่หลิวก็รู้มาว่าเฮียยงนะคะ
ครับ
ได้แปลงบ้านอากงอาม่าให้เป็นคาเฟ่อ่าซึ่งคาเฟ่จะเป็นยังไงนั้น
แน่นอน
ไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ตามมา
อ่าค่ะเฮียค่ะ
ได้ ครับ สมัยก่อนแถวนี้ก็มีคนอยู่หนาแน่นพอสมควรก็เลยเรียกกันว่าชุมชนสวนสมเด็จย่า แต่ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้มันกลับกันอะบ้านไม้กลายเป็นของสิ่งที่ว่ามันมีคุณค่านะก็มีคนแนะก็แนะนำอะนะเนี่ยทำไมไม่เปิดร้านกาแฟกลายเป็นคาเฟ่อากงอาม่า มาแล้วครับเฉาก๊วยสูตรอาม่า
ว้าว
ทั้งหมดเนี่ยสูตรอาม่าทั้งหมด มันก็ทำให้มุมมองเรามันเปลี่ยนไปนะมีคนพาพ่อแม่มาเขาเห็นคุณค่านะเพียงแต่ว่าเราอยู่ตลอดนะเราอยู่อยู่ทุกวันเราเราเรามองไม่ออก
อิ่มแล้วไปต่อกันเลยค่ะ ถัดจากคาเฟ่อากงอาม่าก็ได้เวลาไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศวินเทจกันค่ะ ที่โรงเกลือแหลมทอง เขาบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายหนังนับร้อยเรื่อง ที่เด่นๆก็เรื่องคู่กรรม เฮ้ย โกโบริ
ผมไม่ใช่โกโบรินะครับ ผมเฮียกิตติ เจ้าของโรงเกลือแหลมทองครับผม ตอนนี้ไม่ได้โม่เกลือที่นี่แล้ว ฝรั่งเพิ่งเขานั่งเรือมา แล้วก็เห็นโรงนี้สวยเขาก็เลยจะถ่ายทำภาพยนตร์ พอหนังพอมีหนังเรื่องแรกมา มันก็มีคนสนใจเข้ามาดู ซึ่งกรุงเทพมหานครก็พยายามฟื้นฟูอันนี้เพื่อให้เด็กสมัยใหม่เนี่ยรู้จักคุณค่าของสิ่งเก่าๆ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวในย่านนี้ นั่นก็คืออุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าบ้านจำลองสมเด็จย่าค่ะ ซึ่งลักษณะบ้านจำลองนี้นะคะ ก็สื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตของความพอเพียงของสมเด็จย่ามาตั้งแต่เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ค่ะ
ทางกทมนะคะเขากระซิบบอกมาว่าที่คลองสานนี้นะคะ มีสินค้าของเล่นจิ๋วเป็นสไตล์วินเทจด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าบางกอกแบรนด์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
กลุ่มของเราเนี่ยจะเป็นสินค้าบางกอกแบรนด์นะคะ เวลากทมเขามีงานนี่ฮะจัดงานเนี่ยรับแขกบ้านแขกเมืองหรือรับชาวต่างชาติอันเนี้ยเขาก็จะเอาเราไปออกงาน ก็ทำให้ชุมชนเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
อย่างสิ่งที่กทมกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ส่งเสริมย่านสร้างสรรค์ส่งเสริมให้เรารู้จักว่าพวกเรามีอัตลักษณ์ของตัวเองผมว่าอันนี้ มันจะเป็นผลระยะยาว
ในแต่ละย่านมีอัตลักษณ์ที่พิเศษ ว่างเมื่อไหร่ก็ลองออกเดินทางมาหานครกันดูนะคะ